ถ้าก่อนเห็นนะคะ แล้วไม่มีตา จะเห็นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นตาเห็นอะไรหรือเปล่า
เปล่า
ความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง นั่นแหละค่ะคือปัญญา ปัญญาเกิดหรือเปล่า คำถามนี้ต้องฟังชัดๆจึงจะตอบได้ตรงนะคะ ปัญญาเกิดหรือเปล่า
ปัญญาคือความรู้ที่ถูกต้อง
ความเข้าใจถูกต้อง เข้าใจอะไรถูกต้อง
เข้าใจธรรมะถูกต้อง
ธรรมะคืออะไร
ธรรมะคือ ความจริง
เดี๋ยวนี้มีไหม
มีค่ะ
ค่ะทำให้เกิดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
และเกิดได้ยังไง
เกิดขึ้นเพราะมีปัจจัยทำให้เกิด
แต่ ไม่ได้เข้าใจสักครั้งหนึ่งนานเนมาละตั้งแต่บวชมาเนี่ย สิบห้าปี พระองค์ตรัสถึง อริยสัจจะทำไมท่านพระอัญญาโกณฑัญญะท่านรู้แค่นั้นเองเลย อะไรคือทุกข์อ่ะ ก็หาอยู่นั่นแล้ว คนนู้นก็ไม่ได้บอก คนนี้ก็ไม่ได้บอกไม่เคยมีใครบอกให้เข้าใจจนวันหนึ่ง ที่บ้านธรรมะเนี่ยเสียงของ ท่านอาจารย์สุจินต์ ปรากฏขึ้นมา ตาที่เห็นนี่ไงล่ะ ไม่ใช่เห็น แล้วตานั่นนะเกิดดับตานั่นนะคือจิต การเกิดดับของตา จิตที่อาศัยตาเกิดดับอยู่นั่นแหละ ทุกขะอริยสัจจะอนิจจังทุกขังอนัตตาและยังมีอื่นๆเกิดประกอบ ที่ตาที่ จิตที่อาศัยตา แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งอ๋อ ถึงความเข้าใจ
ถ้าก่อนเห็นนะคะ แล้วไม่มีตา จะเห็นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นตาเห็นอะไรหรือเปล่า
เห็นเห็น
ก่อนเห็น
ก่อนเห็นไม่เห็นค่ะ
และถ้าไม่มีตาจะเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีตาไม่เห็นถูกต้องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตาเห็นไหม
ค่ะ ตาไม่เห็น
ค่ะเพราะฉะนั้นตาเป็นหนึ่งมีจริงเห็นเป็นหนึ่งมีจริงสิ่งที่ถูกเห็นเป็นหนึ่งมีจริงทั้งสามอย่างจริง
ค่ะ
ทั้งสามอย่างเนี่ยต้องเกิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เกิดจะมีเห็นไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่เกิดจะมีสิ่งที่ถูกเห็นไหม ถ้าไม่มีตาเกิดจะมีเห็นไหม
ไม่มี ไม่มีเห็นค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่อยู่ในอำนาจของใครที่จะบันดาลให้สิ่งนี้เกิดได้เลยทั้งสิ้น แต่มีจริงแล้ว
ค่ะ
ตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นผู้ที่ทรงตรัสรู้ ตรัสรู้ความจริงของทุกสิ่งที่มี แม้แต่เห็นและได้ยิน ซึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งมีมากกว่าเห็นได้ยินเยอะแยะมาก แต่ไม่รู้อะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นเริ่มไตร่ตรองความจริงว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะทรงตรัสรู้ว่าเห็นเดี๋ยวนี้ ก่อนเห็นไม่เห็น แม้พระองค์เองก็ไม่สามารถที่จะทำให้เห็นเกิดได้ แต่เห็นมีเมื่อมีตาและมีสิ่งที่กระทบตาด้วย เป็นปัจจัยให้เห็นเกิด นี่คิดคร่าวๆ เริ่มคิด แต่ว่าความจริงต้องมีปัจจัยอีกหลายอย่างมาก ที่ทำให้เห็นเกิดขึ้นหลากหลายมาก เพราะไม่ได้เห็นแต่เฉพาะสิ่งเดียว แต่ละสิ่งแต่ละสิ่งกระทบตาหลากหลายมาก พร้อมกันทีเดียวได้ไหมคะ เห็นพร้อมกันทีเดียวได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ นี่เริ่มไตร่ตรองนะคะ นี่ค่ะคือการศึกษาธรรมะ เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริง ไม่ใช่เรียกว่าธรรมะก็มีจริง ไม่ใช่ว่าต้องเรียกจึงจะมีจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คือว่าตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่มีทุกวันจริง แต่ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครรู้ความจริง จึงต้องฟังว่าพระองค์ตรัสว่าเมื่อกี้นี้ พระองค์ตรัสว่าอะไรนะคะ
ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา
ค่ะธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่เว้นเลยสักอย่าง สิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะทั้งหมด เพราะถ้าไม่มีสิ่งที่มีจริงจะมีธรรมะได้ยังไง เพราะฉะนั้นธรรมะหมายเฉพาะสิ่งที่มีจริงๆทั้งหมดไม่เว้นเลยสักอย่างเดียว รสหวาน มีจริงไหมคะ
มีค่ะ
เป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นค่ะ
แค่ตอนนี้ทราบเลยนะคะ แข็งมีจริงไหมคะ
มีค่ะ
เป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นค่ะ
เพราะอะไร
เพราะแข็งเป็นแข็งค่ะ
ค่ะ เพราะแข็งมีลักษณะแข็งปรากฏให้รู้ว่าแข็งเป็นอื่นไม่ได้นอกจากแข็ง นี่คือต้องปลูกฝังความมั่นคงนะคะ ว่าถ้าจะรู้ความจริงก็รู้ความจริงของสิ่งที่มีจริงๆ เดี๋ยวนี้อะไรมี ไม่เคยรู้ ก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าขณะนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าสิ่งที่มีเป็นสิ่งที่มีจริงๆ เป็นธรรมะทั้งหมด ต่อไปก็คือว่าธรรมะทั้งปวง เว้นไหมคะ สิ่งที่มีจริงทั้งหมด
ไม่เว้นค่ะ
ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา
ค่ะ
อนัตตาหมายความว่าอะไร ไม่ใช่คำเฉยๆ
ไม่ใช่ตัวตน
ค่ะ ตัวตนคืออัตตาเพราะฉะนั้นอะไม่ใช่ตัวตนก็เป็นอนัตตา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขณะกำลังเห็นเดี๋ยวนี้เป็นเห็นหรือเป็นเรา
เป็นเห็นค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นอนัตตา กำลังได้ยิน ไม่คิดอะไรเลยทั้งหมดแต่ได้ยินมีเกิดแล้ว แล้วก็มีสิ่งที่ถูกได้ยินด้วย อะไรเป็นอนัตตา
เสียง
เสียงก็เป็นอนัตตา
ค่ะ
อะไรอีก
ทุกอย่างเลยค่ะ
ขณะที่เสียงเป็นอนัตตา มีอะไรขณะนั้นที่เป็นอนัตตา นอกจากเสียง
หู
หูก็เป็นอนัตตา อะไรอีก มีเสียงก็หู
สิ่งที่ได้ยินก็เป็นอนัตตา
เพราะฉะนั้นได้ยินก็เป็นอนัตตาค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มีจริงเนี่ยเริ่มแยกเป็นแต่ละหนึ่ง ซึ่งจะเป็นสิ่งเดียวกันไม่ได้ ได้ยินกับเห็นเนี่ยคนละอย่างแน่ แต่เป็นสภาพรู้ แต่รู้ต่างกัน มีอะไรถามไหมคะตอนนี้
ไม่รู้จะถามอะไร
แต่ฟังแล้วลืมไหม
ต้องฟังบ่อยๆค่ะ
ค่ะถ้าเข้าใจแล้วจะเปลี่ยนไหม
กลัวลืม ตอนนี้เข้าใจในบางส่วนแต่ยังไม่มั่นคงค่ะ
ค่ะ แต่ส่วนที่เข้าใจแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนจะลืมไหม
ไม่ลืมค่ะ
ค่ะ ว่า
ว่าเห็นเป็นเห็นค่ะ
อะไรอีก
อ่า ธรรมะเป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตน
ค่ะ จำมีจริงไหมคะ
จำ
นี่ใครอ่ะ จำหรือเปล่า นี่ใครจำหรือเปล่า
จำมีจริงค่ะ
ค่ะเป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นค่ะ
เป็นอนัตตาหรือเปล่า
เป็นค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครเลย จำเกิดขึ้นจำ เห็นเกิดขึ้นเห็น แล้วดับไปไม่กลับมาอีกเลยในสังสารวัฏจะเป็นเราได้ยังไง เพราะฉะนั้นเริ่มเข้าใจความหมายของอนัตตา ไม่ต้องรีบร้อนไปไหนเร็วๆจะไปปฏิบัติไปทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะปฏิบัติก็ไม่รู้ว่าปฏิบัติคืออะไรเพื่ออะไรแล้วรู้อะไร ไม่มีสักอย่าง ทำไปด้วยความไม่รู้ แม้แต่พูดตั้งแต่เกิดจนตาย ก็พูดคำที่ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะ เริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่เพียงได้ยินชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่รู้คุณว่าสิ่งที่เราได้ฟังเนี่ยมาจากการตรัสรู้ของผู้ที่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ตรัสรู้เพียงพระองค์เองเท่านั้นนะคะ ยังเห็นว่าคนอื่นก็ไม่รู้อย่างที่พระองค์ไม่รู้ก่อนจะตรัสรู้ แล้วก็ยังมีหนทางที่จะให้คนอื่นได้รู้ด้วย แม้หนทางนั้นจะยากลำบากสุดที่จะประมาณได้ แต่ทำอดทนเพราะเห็นประโยชน์เพื่อให้คนอื่นได้รู้ด้วย เห็นคุณไหมคะ
เห็นค่ะ
ค่ะ เกิดมานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ความจริง แต่เมื่อฟังเมื่อไหร่ ค่อยๆรู้ว่าความจริงมาจากผู้ที่ตรัสรู้ ผู้นั้นมีคุณระดับไหน จากมืดสนิทไม่รู้อะไรเลย นานแสนนานในสังสารวัฏมาได้ยินคำว่าธรรมะ มีจริงๆกำลังมีจริง ทุกอย่างที่มีจริงเปลี่ยนให้ไม่มีไม่ได้ เกิดแล้วก็มีตามปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวจำ รู้สึกสบายใจไหมคะ
ตอนนี้ล่ะคะ
ตอนไหนก็ได้
สบายใจ ก็ยังมีความรู้สึกค่ะ
ไม่ให้สบายใจได้ไหม
ถ้ามันเกิดแล้วก็ไม่ได้อะค่ะ
ถูกต้องถูกต้องนี่คือความหมายของอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้อยากให้เกิดแล้วเกิดไหม
บางทีมันก็ไม่เกิด
แน่นอนค่ะอยากเท่าไหร่ไม่ได้เกิดเพราะอยากแต่เกิดเมื่อมีปัจจัย เริ่มมีความมั่นคงทีละน้อยนะคะสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องมีปัจจัยที่ทำให้สิ่งนั้นเกิด ไม่ใช่อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมาได้ตามอำเภอใจอยากสบายใจสบายใจก็เกิดเป็นไปไม่ได้กำลังเจ็บมากให้หายเจ็บได้ไหม
เจ็บเกิดขึ้นแล้วก็ให้หายเจ็บไม่ได้ค่ะ ต้องมีปัจจัย
ทำไมเจ็บเกิดขึ้น
เกิดขึ้นเอง มีปัจจัยให้เจ็บ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาที่ไม่เจ็บเป็นไปได้ไหมคะ
เวลาไม่เจ็บ
ค่ะเพราะอะไรจึงไม่เจ็บ
ก็ มีปัจจัยให้ไม่ถูกเจ็บ
ถูกต้องต่อไปนี้เริ่มรู้นะคะ ไม่มีใครจะดลบันดาลสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งสิ้นเพราะเกิดแล้วเดี๋ยวนี้ มั่นคงไหมคะ ทำไมทำไม่ได้ก็เกิดแล้วต่างหากจะไปทำอะไรได้ก็เกิดแล้ว ทำอะไรได้ไหมเชิญค่ะ
ทำยังไงให้มีปัญญาแบบอุ๊ยโกรธแล้ว รีบดับเมตตานะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้เองว่าทำอะไรไม่ได้ก็คิดจะทำอีกถูกไหม
มันมาไม่ทัน
แทนที่จะคิดจะทำเข้าใจสิว่าสิ่งนั้นเกิดได้เพราะอะไร ทำไมถึงไม่สบายใจต้องมีเหตุที่จะให้ไม่สบายใจ ทำไมจึงสบายใจต้องมีเหตุที่จะให้ แล้วแต่จะสบายใจหรือไม่สบายใจเลือกไม่ได้บังคับบัญชาไม่ได้เพราะเกิดแล้ว ถูกต้องไหมคะ
หรือเพราะว่าเราต้องเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะไม่ยึดถืออะไร
เพราะเมื่อกี้นี้พูดถึงคำว่าปัญญา คืออะไรคะ
ความรู้เท่าทันหรือเปล่า
ความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง นั่นแหละค่ะคือปัญญา ปัญญาเกิดหรือเปล่า
เริ่มเกิดแล้วค่ะเริ่มเข้าใจถูกต้องแล้ว
คำถามนี้ต้องฟังชัดๆจึงจะตอบได้ตรงนะคะ ปัญญาเกิดหรือเปล่า ไม่ถามว่ามีปัญญาหรือยังเกิดปัญญาหรือยังแต่ถามว่า ปัญญาเนี่ยเกิดหรือเปล่า
เกิดแล้วค่ะ
ต้องเกิดถ้าไม่เกิดไม่มีปัญญา มั่นคงไหมคะทุกอย่างที่เกิดเนี่ยมีเหตุปัจจัยที่จะให้เกิด ทำให้เกิดปัญญาได้ไหม
แวดล้อมของผู้เห็นถูก ไม่เคยอยู่อย่างนี้มาก่อนเลย ที่อยู่ก็มีแต่ เห็นผิดกันทั้งนั้น วันนี้จึงดีใจพอใจอย่างยิ่ง แล้วก็ หวังว่าทุกท่าน ที่อยู่ในที่นี้ก็จะมีความยินดีพอใจในธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านเสียงท่านอาจารย์สุจินต์ ที่ละเอียดแล้วก็ขยายความเอาไว้อย่างชัดเจนที่สุดตรงที่สุด เคยรับรู้รับฟังพระธรรมมา สิ่งไหน ที่พอจะรับรู้ได้เข้าไปรับรู้ทางไหนได้เข้าไปรับรู้หมดเลย แต่ ไม่ได้เข้าใจสักครั้งหนึ่งนะเนมาละตั้งแต่บวชมาเนี่ย สิบห้าปี ไม่เคยเลยที่ว่าเอ๊ะใครจะทำให้เรา เข้าใจได้ บทสวดธรรมจักรก็สวดบทสองพรรษาแรกก็จำได้ละสวด เอ๊ะ พระองค์ตรัสถึง อริยสัจจะทำไมท่านพระอัญญาโกณฑัญญาท่านรู้แค่นั้นเองเลย อะไรคือทุกข์อ่ะ ก็หาอยู่นั่นแล้ว คนนู้นก็ไม่ได้บอก คนนี้ก็ไม่ได้บอกไม่เคยมีใครบอกให้เข้าใจจนวันหนึ่ง ที่บ้านธรรมะเนี่ยเสียงของ ท่านอาจารย์สุจินต์ ปรากฏขึ้นมา ตาที่เห็นนี่ไงล่ะ ไม่ใช่เห็น แล้วตานั่นนะเกิดดับตานั่นนะคือจิต การเกิดดับของตา จิตที่อาศัยตาเกิดดับอยู่นั่นแหละ ทุกขะอริยสัจจะอนิจจังทุกขังอนัตตาและยังมีอื่นๆเกิดประกอบ ที่ตาที่ จิตที่อาศัยตา แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งอ๋อ ถึงความเข้าใจ น้ำตามาเป็นเผาเต่า นี่ละทุกข์เราหาอยู่ตั้งนาน ตรงตานี่เอง จึงซาบซึ้ง ในพระธรรมผ่านเสียงของท่านอาจารย์สุจินต์ หาโอกาสอยู่หลายครั้งว่าจะได้ พบเจอท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาส ทีนี้ก็ฟัง ฟังฟังเรื่อยๆมาอ่านหนังสือก็อ่านจากบ้านธรรมะก็เคยส่งไปให้อ่านแล้วก็มีผู้ที่เห็นว่าเขาควรจะได้ก็ส่งต่อไปอีก ให้ต่อเข้าไป แล้วก็พยายามจะบอกกับ ทุกคนที่ใกล้ชิดแม้แต่ ผู้ที่บวชอยู่ด้วยกันที่วัดก็พยายามจะบอกกับท่านเหล่านั้นแต่ว่า มานะธรรม ก็เป็นปกติของ ความเป็นไป เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำให้ใครๆเขา ได้เข้าใจ แม้ตนเองก็ยังจะต้อง ทำความเข้าใจอีกมากมายมหาศาล ก็เกื้อกูลกันได้เท่าที่จะ เกื้อกูล แต่ก็พยายาม จะให้ทุกๆคนเกี่ยวข้องอยู่เข้ามาที่บ้านธรรมะ บอกว่าตรงนี้แหละ พระธรรม ไม่ผิดเพี้ยนไปจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศเอาไว้
ครับก็จากประเด็นที่พระคุณเจ้าได้กล่าวมาก็ ซาบซึ้งนะครับพวกเราได้ฟังก็เห็นเลยครับว่า กว่าจะได้เข้าใจพระธรรมเนี่ยครับก็ยาก ยากอย่างมากเลยนะครับต้องเป็นผู้ที่ ได้สะสมเหตุที่ดีมาแล้วนะครับจึงจะมีโอกาสได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ สะสมความเข้าใจ ซึ่ง ที่พระคุณเจ้ากล่าวเนี่ยครับมีข้อที่น่าพิจารณาอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือ ผ่านข้อความ พระไตรปิฎกอรรถกถา แต่ ใครจะอธิบายให้เข้าใจในความเป็นจริงของธรรมะ พระคุณเจ้าก็หาอยู่ตั้งนานใช่ไหมครับว่า อันไหนคือทุกข์เพราะว่าพระธรรมพระสูตรแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็พระองค์ก็ทรงแสดงอริยสัจสี่ เริ่มต้นที่ทุกข์ใช่ไหมครับทุกข์คืออะไร ทุกข์อยู่ที่ไหน คือถ้าไม่ได้อาศัยคำอธิบายเนี่ยครับก็จะไม่มีทางเข้าใจได้ พอได้ฟังคำจริงครับที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวเนี่ยครับ แสดงถึงความเป็นจริงของธรรมะแต่ละหนึ่ง ตาก็อย่างหนึ่งเห็นก็อย่างหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏทางตาก็อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงที่เกิดแล้วก็ดับไป ล้วนเป็นทุกข์ เพราะว่า ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเกิดแล้วก็ดับไป ทนอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้ นี่ก็คือความ เป็นจริงของธรรมะซึ่งก็ละเอียดมาก เพราะฉะนั้นนะครับการที่ ได้ยินได้ฟัง คำแต่ละคำเนี่ยครับเป็นประโยชน์มากนะครับซึ่งเป็นคำจริงที่เกื้อกูลให้ผู้ฟังเนี่ยครับได้มีความ เข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง การตั้งต้น ในแต่ละคำจึงเป็นสิ่งที่ มีค่ามาก พระคุณเจ้าก็เอ่ยคำว่าปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมะ สิ่งที่มีจริงที่ทรงไว้ซึ่งลักษณะอย่างนั้นเปลี่ยนไม่ได้ ใครๆก็เปลี่ยนลักษณะของธรรมะไม่ได้ นี่ก็คือความเป็นจริงของปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมอยู่ที่ไหนล่ะก็ขณะนี้เองนะครับขณะนี้เอง เป็นธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง ที่ใครๆก็เปลี่ยนลักษณะนั้นไม่ได้ อย่างพี่เจี๊ยบสนทนากับท่านอาจารย์ เรื่องกุศลอกุศล นั่นก็คือ ปรมัตถธรรม ธรรมะที่มีจริงที่ ใครๆก็เปลี่ยนไม่ได้ อกุศลเกิดจะเปลี่ยนให้เป็นความดีก็ไม่ได้ในขณะที่อกุศลเกิดก็ต้องเป็นอกุศล ไม่ปะปนกัน ถ้าคุณความดีเกิดขึ้น มีการเอาใจใส่ดูแลเลี้ยงดูผู้ที่มีพระคุณ เป็นต้นนะครับนั่นคือขณะที่เป็นกุศล ซึ่งเปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนี่ก็คือความเป็นจริงของธรรมะซึ่งก็ละเอียดมากนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะค่อยๆ ได้สะสมความเข้าใจในความเป็นจริงของธรรมะที่จะเป็นไปเพื่อไถ่ถอนการยึดถือสิ่งที่มีจริงเหล่านั้นว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเนี่ยครับก็ต้อง อาศัยกาลเวลาที่ยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นการได้เริ่มฟังแต่ละคำแต่ละคำนะครับจึง เป็นขณะที่มีค่าอย่างยิ่งครับอย่างที่พระคุณเจ้าได้กล่าวนะครับว่าเป็นมรดกที่ล้ำค่า เป็นมรดกที่ ประเสริฐที่สุดนะครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประทานไว้ให้กับพุทธบริษัทก็คือ พระธรรมทุกคำที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ดีแล้วตลอด สี่สิบห้า พรรษา ซึ่งดำรงสืบทอดมาจนถึง ขณะนี้เลยนะครับที่พร้อมจะให้ประโยชน์สูงสุด สำหรับผู้ที่เห็นคุณค่า ตั้งใจฟังตั้งใจศึกษาด้วยความเคารพนะครับความเข้าใจก็จะค่อยๆเกิดขึ้นค่อยๆเจริญขึ้น แล้วก็สำหรับวันนี้หลายท่านอาจจะเป็นผู้ใหม่นะครับก็ขอเชิญนะครับสนทนาเพื่อความเข้าใจความจริงครับท่านใดมีประเด็นเพื่อความเข้าใจก็ขอเชิญนะครับ
ค่ะสวัส
ไม่มีใครสามารถทำให้ใครเกิดสติได้นอกจากผู้นั้นเองครับ เป็นเรื่องที่ต้องสะสมอบรมจากความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรดี อะไรไม่ดี อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นประโยชน์ ความเข้าใจอย่างนี้นะครับ ก็จะปรุงแต่งให้สติระลึกได้ที่จะไม่เป็นอกุศลครับ
เริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงแต่ละหนึ่ง จึงสามารถที่จะรู้ความจริงว่าสิ่งนั้นเกิดแล้วก็ดับ ถูกต้องไหมคะนี่เราเพียงแต่เข้าใจว่าทุกอย่างที่ปรากฏเนี่ยเกิดดับแต่เร็วมากซ้อนกันเป็นนิมิตรูปร่างสันฐานทำให้ยึดถือว่าเป็นต้นไม้เป็นดอกไม้เป็นคนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเป็นอัตตา แต่ต้องไม่ลืมว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เพราะสภาพรู้รู้แจ้ง และรู้แจ้งนี่ต้องทีละหนึ่ง ถ้าหลายๆอย่างรวมกันแจ้งไม่ได้ จะไปรวมกันทีเดียวรู้หมดทีเดียวไม่ได้เลยต้องรู้เฉพาะหนึ่งพูดเรื่องแข็งฟังเรื่องแข็งแต่ไม่ได้รู้ตรงแข็ง เพราะฉะนั้นความรู้ที่ เพียงได้ยินได้ฟังเนี่ยจะต่างกับขณะที่กำลังรู้ตรงนั้น และจะไม่มีอย่างอื่นเลยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งค่ะต้องพิจารณาให้เข้าใจความจริงที่ละเอียดแต่ละคำ เพราะฉะนั้นเราสนทนาธรรมนะคะเพื่อเข้าใจความจริงของสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแต่ละคำว่าลึกซึ้ง เพราะเดี๋ยวนี้จิตเห็นไม่มีใครรู้ว่าไม่ใช่เรา จึงต้องมีจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ครับก็
จิตรู้แจ้งอารมณ์ แต่ไม่สามารถจะรู้ถูกต้องตามความเป็นจริงว่านั่นคือธรรมะอะไร แต่สำหรับปัญญาเข้าใจสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน เช่นเห็น มีจริงพูดว่ามีจริงแค่นั้นพอไหม
ไม่พอครับ
ไม่มีทางเลยค่ะก็แค่มีจริงแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ว่า ปัญญาเข้าใจถูก ในความเป็นจิตที่เห็น พระองค์ทรงแสดงทุกอย่างไม่ใช่แต่เฉพาะจิตทุกอย่างแต่ละหนึ่งมีลักษณะเฉพาะที่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เกิดแล้วดับไม่กลับมาอีกเลยเพราะฉันเห็นที่มีในสังสารวัฏไม่ใช่เห็นเดี๋ยวนี้ แม้เห็นขณะเมื่อกี้นี้ก็ไม่ใช่เดี๋ยวนี้นี่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องศึกษาความจริงที่พระพุทธองค์ตรัสรู้
พระองค์ทรงแสดงโดยละเอียดยิ่งไม่ใช่แค่สองสามคำสองสามคำนี้ละความเป็นเราไม่ได้ละความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ต้องละเอียดกว่านี้อีกมากจึงเป็นปริยัติ
หรือเปล่า
ความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง นั่นแหละค่ะคือปัญญา ปัญญาเกิดหรือเปล่า
เริ่มเกิดแล้วค่ะ เริ่มเข้าใจถูกต้องแล้ว
คำถามนี้ต้องฟังชัดๆจึงจะตอบได้ตรงนะคะ ปัญญาเกิดหรือเปล่า ไม่ถามว่ามีปัญญาหรือยัง เกิดปัญญาหรือยัง แต่ถามว่า ปัญญาเนี่ยเกิดหรือเปล่า
เกิดแล้วค่ะ
ต้องเกิด ถ้าไม่เกิดไม่มีปัญญา มั่นคงไหมคะ ทุกอย่างที่เกิดเนี่ยมีเหตุปัจจัยที่จะให้เกิด ทำให้เกิดปัญญาได้ไหม
ทำให้เกิดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เพราะปัญญาคืออะไร
ปัญญาคือความรู้ที่ถูกต้อง
ความเข้าใจถูกต้อง เข้าใจอะไรถูกต้อง
เข้าใจธรรมะถูกต้อง
ธรรมะคืออะไร
ธรรมะคือ ความจริง
เดี๋ยวนี้มีไหม
มีค่ะ
ค่ะ ทำให้เกิดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
และเกิดได้ยังไง
เกิดขึ้นเพราะมีปัจจัยทำให้เกิด